คงจะดี หากเรารู้อนาคต รู้ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ เพื่อเราจะได้เตรียมตัวป้องกันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ความจริงแล้ว เราไม่สามารถรู้อนาคตของเราได้เลย ในเยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อที่ห้าได้บอกว่า เราได้รู้จักเจ้า ก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าในครรภ์ และก่อนที่เจ้าจะคลอดจากครรภ์ เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ พระเจ้าคือผู้เดียวที่ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง ทรงรู้จักเรา ก่อนที่เราจะเกิดมา พระองค์ได้วางรากฐานที่ดีลงในชีวิตของเรา ทรงมีแผนการที่ยอดเยี่ยมใส่ไว้ในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงกำหนดทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรา ไว้ด้วยพระปัญญาและด้วยความรักของพระองค์ เราอาจไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ให้เรามั่นใจว่า แผนการและพระสัญญาของพระเจ้าจะไม่มีวันล้มเหลวอย่างแน่นอน วันนี้ให้เรามอบหัวใจที่แตกสลาย มอบปัญหา มอบความทุกข์ใจที่มีไว้กับพระองค์ และวางใจพระเจ้าผู้ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง ผู้ไม่จำกัด และกระทำทุกสิ่งได้ ให้พระองค์เป็นผู้จัดการปัญหาเหล่านี้แทนเรา พระเจ้าได้ตรัสว่า เพราะฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก ลูกขอเชื่อและวางใจในพระสัญญาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของลูกอยู่ในแผนการแรกเริ่มที่ทรงดำริไว้ ลูกขอวางใจว่า อนาคตของลูกอยู่ในมือของพระองค์แล้ว อยู่ในการจัดเตรียมที่ยอดเยี่ยมของพระองค์แล้ว ลูกขอวางใจพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน